สวัสดีครับ สวัสดีแฟน Arsenal ทุกท่านครับ พบกับผมเช่นเคย Boss Gunner ที่จะมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของ Arsenal ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็วันนี้มีบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าหลังเกมที่เอาชนะสเปอร์ฮือจับเลยครับ2-1 และก็สถิติของนักเตะคนสำคัญในเกมนี้ครับ รับชมได้ทั้งหมดในคลิปนี้ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปว่ากันถึงบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าหลังเกมครับมิเกล อาร์เตต้าว่าอย่างไรกันบ้าง โดยที่มิเกล อาร์เตต้าแสดงความปลื้มปิติหลังพาทีมคว้าชัยชนะในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้โดยเขากล่าวหลังเกมว่าผมภูมิใจกับทีมนี้มาก พวกเราเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ มันเป็นบททดสอบครั้งสำคัญ หลังจากนี้เรามี 2 เกมใหญ่ใน 2 รายการที่ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราคาดหวัง ก็เป็นเกมที่ตกรอบพลาดตกรอบไปกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แพ้นิวคาสเซิลนะครับ ขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าชี้ว่าเกมนี้คือบททดสอบและทัศนคติและความกล้าหาญของทีม เราต้องพิสูจน์ว่าเราสามารถทำอะไรได้มากแค่ไหน และเราไม่ได้สนใจแค่ผลการแข่งขันเท่านั้น แต่เรายังใส่ใจในเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วย เราเล่นตั้งแต่นาทีแรกเพื่อทำให้คู่แข่งเจ็บปวด ทั้งในจังหวะที่มีบอลและก็ไม่มีบอล เราสมควรที่จะชนะเกมนี้อย่างเต็มที่ และผมมั่นใจว่าเราได้ทำให้คนหลายคนมีความสุข แต่ที่สำคัญคือพวกเขาจะรู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นทีมเล่นด้วยจิตวิญญาณและทุ่มเทในเกมนี้ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของไมค์ ลูอิส สเกลลี่ดาวรุ่งวัย 18 ปี ที่ได้ลงสนามในศึกดาร์บี้ลอนดอนครั้งแรก พร้อมเผชิญหน้ากับคู่แข่งตัวเก่งอย่างเดยันคูรูเชฟกี้และเบนแนนจอห์นสันครับ มันยากมากที่จะเห็นเด็กอายุ 18 ปีลงเล่นในเกมใหญ่แบบนี้ เจอกับผู้เล่นระดับคุณภาพอย่างคูรู เชฟกี้และจอห์นสัน แต่กลับโชว์ฟอร์มได้อย่างนิ่งสงบและเต็มไปด้วยทัศนคติที่ยอดเยี่ยม การควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์กดดันแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาทำได้ดีมาก และมันเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากจริงๆ ก็สำหรับเกมนี้ไมค์ ลูอิส สเกลลี่ครับก็เฉิดฉายขึ้นทุกครั้งที่ได้รับโอกาสจริงๆครับ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าเปิดใจถึงความภาคภูมิใจในการมีส่วนร่วมพัฒนานักเตะเยาวชนของสโมสรอย่างไมค์ ลูอิส สเกลลี่ที่เติบโตขึ้นมาจากระบบอะคาเดมี่ของทีม และสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเขากล่าวว่านั่นทำให้ทุกคนในสโมสรภูมิใจมาก เพราะเขาเติบโตในระบบของเรา เรารู้ดีว่าการศึกษาที่อะคาเดมี่มอบให้เด็กๆ ช่วยเตรียมพวกเขาได้ดีแค่ไหน เราเลือกนักเตะในช่วงเวลาที่เราเชื่อว่าพวกเขาพร้อม และสำหรับเขามันเป็นช่วงเวลาที่เร็วมากในอาชีพ ไม้ได้ลงเล่นในตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคยอย่างฟูลแบ็กซึ่งเขาไม่เคยเล่นมาก่อน แต่เขาตอบสนองได้ดีเยี่ยม ทุกสิ่งที่เขาทำในสนามคือสิ่งที่น่าชื่นชม และมันสนุกมากที่ได้ดูเขาเล่น นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงความทุ่มเทของนักเตะโดยเฉพาะเมื่อทีมเพิ่งผ่านเกมที่หนักหน่วงมาก่อนหน้านี้เพียง 72 ชั่วโมง มันเป็นเรื่องของพฤติกรรมและการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เจอ นักเตะเหล่านี้ต้องการมากกว่านี้ พวกเขาต้องการถูกท้าทาย พวกเขาอยากให้ถามคำถามถึงศักยภาพของพวกเขา และพวกเขาตอบทุกคำถามด้วยฟอร์มการเล่นในสนาม ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุด วันนี้เรามีตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้เห็น เพราะหลังจากผ่าน 120 นาที ในเกมที่อาจเป็นเกมที่เข้มข้นที่สุดของฤดูกาล พวกเขาก็ยังแสดงออกถึงความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ซึ่งสมควรได้รับคำชื่นชมอย่างมาก ก็ชนะในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ก็คือศักดิ์ศรีของ Arsenal แล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าได้เปิดเผยถึงความรู้สึกของนักเตะในเกมนัดนี้ โดยยอมรับว่าการเชื่อมโยงกับแฟนบอลคือสิ่งที่ทำให้ความสุขของพวกเขาเพิ่มขึ้นอีกระดับ โดยเขากล่าวว่าใช่เลย พวกเขาสนุกมากกับความสัมพันธ์ที่ได้สร้างขึ้นกับแฟนบอล นั่นคือสิ่งที่ทำให้ความสุขมันพิเศษมากขึ้น และวันนี้มันเป็นวันพิเศษจริงๆ ถ้าเราสามารถสร้างบรรยากาศแบบนี้ได้บ่อยขึ้น มันจะยอดเยี่ยมมาก ก็ชนะให้ได้ทุกนัดมีความสุขมากแน่นอนครับสำหรับแฟนบอล นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าชี้ว่าการควบคุมฟอร์มการเล่นสำคัญกว่าการปล่อยให้ความมั่นใจขึ้นอยู่กับผลการแข่งขัน เราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ แต่เราควบคุมฟอร์มการเล่นได้ดี มีคนพูดถึงเรื่องความมั่นใจหลังเกมนี้ ผมอยากบอกว่าความมั่นใจของเรามาจากการเห็นสิ่งที่พวกเขาทำในสนามซ้อม ในการแข่งขัน และวิธีที่พวกเขาแสดงออกในทุกวัน ก็จุดยืนชัดเจนครับสำหรับมิเกล อาร์เตต้า นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าย้ำว่าทีมไม่ได้ปล่อยตัวเองจมอยู่กับผลลัพธ์ แต่โฟกัสที่การเตรียมตัวสำหรับเกมนัดถัดไปเสมอ ผลการแข่งขันวันนี้เปิดโอกาสให้เราได้สนุกกับช่วงเวลานี้ แต่เรื่องของโมเมนตัมนะมันเริ่มพรุ่งนี้เลย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมนัดถัดไปกับแอสตันวิลล่าในอีก 3 วันข้างหน้า นั่นคือทั้งหมดของโมเมนตัมที่เรามีจนถึงเช้าพรุ่งนี้ที่เราจะเจอกันและเริ่มพูดคุยถึงแผนการเอาชนะแอสตันวิลล่า นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ายืนยันว่าทีมยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ PremierLeague ในฤดูกาลนี้ พร้อมแสดงความเชื่อมั่นในทีมและโอกาสที่ยังเหลืออยู่ เรายังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์แน่นอน เพราะยังมีเกมอีกมากมายให้เล่น และเราก็เห็นแล้วว่ามันยากแค่ไหนสำหรับทุกทีมที่จะเก็บชัยชนะได้ในแต่ละเกม ก็อาร์เตต้ายืนยันครับว่า Arsenal เรายังพร้อมที่จะลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน ท้ายสุดครับมิเกล อาร์เตต้ายอมรับว่า Arsenal ควรปิดเกมได้เร็วกว่านี้ เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ต้องกดดันจนถึงนาทีสุดท้าย แต่ก็ชื่นชมทีมครับที่แสดงความสามารถในการต่อสู้ภายใต้ความกดดันได้เป็นอย่างดี ผมคิดว่าเราควรปิดเกมได้ตั้งแต่เนิ่นๆ แต่ก็อย่างที่มันเป็นไป จากนั้นเราต้องทนกับความกดดัน เราทำได้ในแบบที่เราแสดงให้เห็นแล้วว่าเรารับมือได้ แต่ผมอยากได้อีกสักประตูเพื่อเพิ่มความมั่นใจ ก็หืดขึ้นคอเลยครับสำหรับ Arsenal เรา นอกจากนี้ครับไมค์ ลูอิส เกลลี่เปิดเผยว่าเขามีความสุขสุดๆ หลังจากที่ Arsenal สามารถเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ พร้อมยิ้มไม่หุบเลยครับ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนกับทุกอารมณ์ที่ผมมีอยู่ในโลกนี้ ผมล่องลอยอยู่บนสวรรค์ เกมนี้มีความหมายมากกว่าปกติ ผมเตรียมตัวเหมือนทุกครั้ง แต่สิ่งที่สำคัญคือความรู้สึกก่อนเกมและแฟนๆที่อยู่ข้างสนาม คุณต้องให้ทุกสิ่งทุกอย่างไปกับเกมนี้ ผมดีใจที่ช่วยทีมได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเก็บ 3 แต้มและสร้างโมเมนตัมต่อไป ผมพอใจกับผลการแข่งขันและผลการเล่นของตัวเอง บางครั้งคุณรู้สึกว่าโมเมนตัมไม่ได้อยู่ข้างคุณ แต่บางครั้งเราก็ได้มันมา เราต้องจับมือกันและทำในสิ่งที่เราทำได้ดี ทำให้การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ และเราต้องการแฟนๆในช่วงท้ายเกม ซึ่งพวกเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เราขอบคุณพวกเขามากๆ ตอนนี้เรามีความมั่นใจเต็มที่ และพร้อมที่จะไปต่อ และต้องขอบคุณมิเกลที่ให้โอกาสผมอีกครั้ง ผมขอบคุณมาก ตอนนี้เรามุ่งไปอีกเกมต่อไปได้เลย ก็ยินดีกับความก้าวหน้าของน้องครับสำหรับไมค์ลูอิสเกลลี่ ก็ไปดูสถิติของไมค์ลูอิสเกลลี่กันหน่อยครับ สัมผัสบอลทั้งหมด 46 ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ 30 ครั้งจาก 32 ครั้ง แย่งบอลกลับมาครอบครองได้ 6 ครั้ง ชนะการดวล 4 จาก 5 ครั้ง แท็กเกิลสำเร็จ 4 ครั้ง เคลียร์บอลทั้งหมด 2 ครั้ง ที่สำคัญเลยครับ ไม่มีใครเลี้ยงบอลผ่านเขาได้เลยครับ นอกจากนี้ครับสถิติของเรนโดทอสซาครับสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามไป 10 ครั้ง ชนะการดวล 4 ครั้ง แย่งบอลกลับมาครอบครองได้ 3 ครั้ง โอกาสยิง 3 ครั้ง เปิดบอล 3 ครั้ง สร้างโอกาส 1 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 1 ครั้ง แล้วก็ทำได้ 1 ประตูครับ นอกจากนี้ครับก็มีสถิติของราฮิมสเตอร์ลิงสัมผัสบอลไป 47 ครั้ง ชนะการดวล 7 ครั้ง แท็กเกิล 5 ครั้ง แย่งบอลกลับมาครอบครองได้ 2 ครั้ง ขณะเดียวกันครับก็มีสถิติของกัปตันมาร์ตินโอเดการ์ดเราครับ สัมผัสบอล 73 ครั้ง จ่ายบอลในพื้นที่สุดท้าย 34 ครั้ง เปิดบอล 8 ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ 5 ครั้ง สร้างโอกาส 4 ครั้ง ชนะการดวล 4 จาก 6 ครั้ง แท็กเกิล 1 ครั้ง โอกาสยิง 2 ครั้ง แล้วก็มี 1 แอสซิสต์ครับ ก็ไปว่ากันถึงอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานผ่านคลิปมีสปอร์ตว่า Arsenal มีแผนการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมอย่างแน่นอน โดยยืนยันว่าอย่างน้อยจะมีผู้เล่นใหม่ 1 รายเข้ามาสู่ทีม ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งปีกหรือกองหน้า ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการเสริมทัพของ Arsenal ในรอบนี้จะเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเดวิดออสตินครับจากเดอะแอตแลนติกเปิดเผยว่ามิเกล อาร์เตต้ากำลังมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจด้านการเสริมทีมของ Arsenal นอกจากนี้ครับ Arsenal ยังไม่ล้มเลิกแผนนะครับในการคว้าตัวเบนจามินเชสโกตามรายงานครับจากเดอะแอตแลนติกระบุว่า Arsenal ยังคงให้ความสนใจในตัวของเบนจามินเชสโกกองหน้าทีมชาติสโลเวเนีย แม้ว่าจะมีแนวโน้มสูงที่เขาจะอยู่กับต้นสังกัด ปัจจุบันอย่างแอร์แบไลซิกจนจบฤดูกาลนี้ แต่ว่าถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมจากสโมสรที่ใช่อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ ซึ่งนั่นอาจทำให้ Arsenal มีความหวังในการดึงตัวของเชสโก้มาเสริมทีมในเดือนมกรานี้ครับ ก็ดูเหมือนว่า Arsenal จะยังไม่ยอมแพ้กับโอกาสนี้ครับที่จะคว้าเบนจามินเชสโก้มาสู่ทีม นอกจากนี้ครับก็มีรายงานจากเดอะแอตแลนติกระบุว่าตูซานวลาโฮวิชเป็นอีกหนึ่งชื่อที่ Arsenal จับตามอง และมีความเป็นไปได้ที่ชื่อของเขาจะกลับมาอยู่ในวงสนทนาอีกครั้งในช่วงไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ก็ตามรายงานมองว่าเบนจามินเชสโก้เป็นเป้าหมายหลัก แต่หากพลาดวลาโฮวิชจะเป็นตัวเลือกถัดมาครับ นอกจากนี้ครับแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับสโมสร Arsenal เปิดเผยว่าแทมมี่อับราฮัมวัย 27 ปี กลับมาเป็นหนึ่งในเป้าหมายของ Arsenal อีกครั้ง โดยปัจจุบันเขาอยู่ในสัญญายืมตัวกับเอซีมิลานเป็นเวลา1ฤดูกาล และมีรายงานว่าแมวมองของ Arsenal ได้เข้าไปเพื่อดูฟอร์มของเจ้าตัวแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวของ Arsenal แล้วก็บทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ